สวัสดีครับ นี่ครับชุดนี้โหลด โหลดเฉพาะวันเกิดผมเท่านั้นนะครับ ตันโจโชว่าสองตัว นะครับ พื้นฐานดำดีมาก แต่เราจะรอพัฒนาอีกนิดหนึ่ง ครับโชว่าหุ่นล่ำบึก นะครับ เลี้ยงดีหุ่นล่ำบึก แล้วก็ชิโร่ก็ดี นะครับ ก็แล้วแต่ชอบล่ะครับ เพราะมันลดแค่สองวัน พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว ก็ไม่มีการบังคับจิตใจอะไรกัน เลี้ยงสนุกสนุกอะครับ ดำโคตรอะครับ พี่น้องๆ ตันโจโชว่า ชิโร่ โชว่า นี่ขาวผิวสวยจริง ตันโจโชว่านะครับ ต่างกันที่ว่าตัวนี้ดำดุ หุ่น เบิก แต่ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้ตัวยาวเชียแล้วก็ ผิวดี ผิวขาวดีนะครับ ดำน้อยหน่อย นะครับ